โอ้แดดบ่ายโมงอีพลอยแม่ มาจากกำแพงเพชรครับเนี่ยตอนนี้อยู่ตัวเมืองนครสวรรค์เนี่ย ผมจะไปลงของอยู่บางเลนนะครับพ่อพี่น้อง นี่รถผมเองนี่แหละครับ มาเจอรถสวยอย่างเท่รถด่วนรถด่วน ผม นี่นะครับจะไป สวัสดีครับผมสายคนโก้เด้อ มาเจอรถน้องเขาอย่างเท่ เคยเห็นไหมรถด่วนแท็กซี่ <laughs> ว้ายอย่างเท่ เว้ยสวัสดีครับ ลูกพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อออมครับออมครับ
ออม โอเคเนาะเว้ยถามจริงไอ้สีแท็กซี่นี่มีโดนบันดาลใจไงยังไงทำเนี่ย
มันเขาตั้งให้ครับ
เอาไม่เหมือนใครเนาะมีเล็บมีอะไรพร้อมดูรถแกด้วยครับอีซู 3,000เนาะ โอ้ยอย่างเท่ด้วย โอ้ รถแกอย่างเท่เลย ใครเคยเห็นในประเทศไทยผมวิ่งรถทัวร์ประเทศไทยกันเพิ่งเห็นคันนี้คันแรกเลยครับในประเทศไทยนี่อาจจะมีอยู่แต่ผมไม่รู้แต่เพิ่งเห็นนี่ เห็นแกออกมาจากปั๊มเราขอถามกันเด้อ ทุกวันนี้รายได้ดีไหมครับรถรัวนะผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
ก็พอได้
ก็พอได้เนาะ
ครับ
ก็ยังดีกว่าทำงานโรงงานแล้วเนาะ
เนี่ย
หลักใครหลักมันเนาะ
ครับ
เนี่ยแฟนแกยังน่ารักด้วยเนี่ยเราอ่อนเลยล่ะหน้าตารถแกโน่แกก็หน้าตาเนี่ยรถแกก็เท่นะพอไปลองดูด้วยครับ ผมไม่รู้เราแกแต่งอะไรไม่อยากถามแต่รู้ว่ารถแกสวยผมรีวิวรถเฉยๆนะครับผมไม่ต้องรู้อะไรว่าแต่งอะไรยังไงนะครับ อ๋อรถ แท็กซี่รถด่วนน่ะแท็กซี่แม่แน่นอนเคยเห็นแต่แท็กซี่รถเก๋งมาเจอรถกระบะ พ่ออีแม่เอ้ย อ๋อ นี่ เห็นน้องเขาเห็นพี่เขาก็ทักทายเขาได้นะครับ นี่ครับแท็กซี่ พี่เอาไปลงไหนครับ
เอาไปตลาดไทยครับ
ตลาดไทยเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
ไอ้ค่าท่องค่าเที่ยวดีคือเก่าไหมหรือว่ายังไง
ก็พอได้พอได้
พอได้นี่ครับทุกอาชีพต้องถามคนขับรถเลยผมยังชอบถามไม่รอเราจะชอบถามคน <laughs> แล้วเราวิ่งมากี่ปีละ
ครับ ก็หลายปีแล้วหลายปี
หลายปีแล้วโอ้แน่นอนจริงอันนี้คันที่เท่าไหร่ละโทษเด้อ
ครับ ครั้งแรกแล้วครับเนี่ย
คันแรกอ๋อคือไม่เอาคันใหม่
ครับ
แม่เห็นแล้วเขาเปลี่ยนนะรถแก ถามจริงขอถามหน่อยเด้อเครื่องได้ยกไหมครับเนี่ย
อ๋อยกครับยก
ก็แสดงว่าทำเต็มสูบ
ครับ
โอ้แน่นอนอย่างหน้าตาแกรอนะแฟนแกก็สวยได้พอไหม มีทายาทยังเนี่ย มีไทยมีแล้วคนหนึ่งบิงผู้ชาย
ครับ ใช่ครับ
กี่ขวบ
5 ขวบ
เฮ้ยโอ้เป็นน้องลูกผม2 ปี
เนี่ย
เดี๋ยวพ่อพี่น้องแกบอกว่าอาชีพนี่มันแล้วแต่ใจหลักเนาะ อันนึงต้องใจก็เลยเนาะ
ครับ
ทำเวลาผมก็ไม่กล้าแข่งกับใครหรอกเพราะผมขับรถไม่เร็ว พี่ถามจริงเคยสัตว์จมเท่าไหร่
คันนี้ก็200ได้
200รถเปล่ารถนักเนี่ย
รถเปล่ารถ
รถเปล่าเนาะยังว่าถ้ารถนักโอ้โหไม่ถ้าว่ารถนักเนี่ยประมาณด่วนๆ
103 104แล้ว
103 104แต่ว่าปกติเนาะเห็นเขาลง YouTube มาก็103 104เหมือนกันยังว่าทำเวลากับเขาใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาผมถามว่าสมมติถ้าเองส่งไม่ทันอันนี้เป็นความรู้เนาะมันมีปัญหากับแม่ค้าอะไรไหม
มันบางเจ้าบางเจ้าครับ
อ๋อเป็นบางเจ้านี่เด้อครับถามพี่เขาเด้อครับเนี่ย
ค่าเดียวเรา อ่า
ว้าแท็กซี่รถด่วนนี่พลอยแม่เกิดมามันเคยเห็น <laughs> โอ้ยอย่างเท่ อ่ะเพ่ชงกาแฟกินเลยดิผมมีสภาพครับ ชงกันเลยเด้อหนูอยากผมกินกาแฟดำ
ได้
ลูกพี่มีแก้วไหมล่ะ
อ๋อมี
แลกเปลี่ยนกันก็ได้นี่ครับผมชอบนี่นะครับ ใครจะมาสร้างภาพก็ช่างได้แต่ผมชอบกันนี่แหละครับ เห็นแกออกมาจากปั๊มรถแกยังที่ กาแฟดำเด้อพี่เด้อ แล้วก็ยังไงก็ขอให้พี่ก่อนเฮงๆรวยๆเด้อครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน
ครับ
ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันก็อย่างนี้ก็ต้องสู้กันไปเนาะ
ครับ
นี่เด้อครับพูดให้กำลังใจนี่เด้อ ช่วงนี้
แค่
เศรษฐกิจน่ะเป็นยังไง
ก็ต้องสู้ต่อไปอะ
เนาะสู้ๆนะ
สู้กันต่อไป
จนตราบใดที่ยังมีลมหายใจ
ครับ
จบด้วยรถแกให้แตงโมด้วยลูกหนึ่งหน้าตาผมไม่หล่อแต่ผมชอบขอเบย <laughs> รถแกสวยจริงๆ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะจบอย่าลืมนะครับ ซับตะไคร้ใส่แกง ก่อน ต้มนะครับมันจะได้เพิ่มรสชาติขอบคุณครับสำหรับการชมสวัสดีครับ